สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง
ตับจง
สะใภ้ พ่อพี่วัดพ่อพี่วัดพ่อพี่วัดกับช่องด้วยกันเดี๋ยวพอมาสะใภ้โอเค
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง
สบาย บ้านตุ้ง
เย้ ค่ะสำหรับปูที่เราหากันมาได้เมื่อคืนนะคะ วันนี้เราจะจัดการ ทันทีนะคะ ก็คือเราจะมาทำแกง พิเศษที่มีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือแกงแกงปูหรือว่าหม้อปู ก็คือจะมีในช่วงที่ น้ำหลากนะคะ เพราะมันมีวัตถุดิบเยอะก็คือมีปูเยอะ แล้วก็เป็นแกงที่อร่อยเข้มข้นมากๆเลย เดี๋ยวเราตามกันมาดูนะคะว่าแกงหม้อปูเนี่ยเขาเริ่มทำกันยังไง ตามมาค่ะ นี่คือปูที่เราจับมาได้นะคะ ก็พร้อมแล้วอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าขั้นตอนการทำเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญแม่นะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่จะแยกกระดองออกมานะคะ เพื่อที่เราจะได้เขี่ยมันที่อยู่ที่กระดองนะ มัน ส้มๆนี่นะคะ แล้วก็เขี่ยออกมา เพื่อเอาไปผสมใส่ในน้ำแกงนะคะ ให้แกง มีความเข้มข้นนะคะ มีความมัน แล้วก็ส่วนก้ามนะคะ ก้ามปู ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหักแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ก้ามเล็กๆ แล้วก็จะเอาไปตำแล้วก็คั้นน้ำออกมานะคะ เพื่อผสมในน้ำแกง นะคะ จะทำให้แกงเนี่ยเข้มข้นมากขึ้น อ่าเดี๋ยวจะเขี่ยมันปูนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันง่ายๆกว่าเราจะได้เป็นแกงหม้อปูสักหม้อหนึ่งนะคะ ไม่ง่ายนะคะ นี่นะต้องเขี่ยทีละนิดทีละนิด แม่ก็ต้องค่อยๆตัดไปนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบหลักของเราก็พร้อมแล้วมันปูนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนก้ามปูอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ไปที่ครัวกันเลย ถึงขั้นตอนตำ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  ตำให้แหลกนะคะ ตำจนละเอียดแล้วนะคะ ที่เป็นชิ้นส่วนของปู เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมากรอง ในตะแกรงนะคะ ใส่น้ำสักหน่อยหนึ่ง ละลายเครื่องแกงก่อนนะคะ ก็คือเราใช้น้ำปูนี้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องแกง ที่จะใส่มันลงไปนี่นะคะ ใส่ใบลาลงไปนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด เสร็จแล้วเราก็ใส่ก้ามปูลงไปค่ะ เราต้องพยายามคนเรื่อยๆนะคะ ไม่นั้นมันจะไหม้ติดที่ก้นหม้อนะคะ หรือไม่ก็ตามขอบขอบหอมแล้วค่ะ หอมทะลุจอ ทะลุกล้องยัง <laughs> ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ใส่เกลือเล็กน้อย ปรุงรส ขอหาก้ามปูหน่อย นี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือใส่หัวกะทิ ลงไป ชิมสักหน่อย อืม เดี๋ยวรอน้ำงวดอีกนิดนึงนะคะ จะได้มันเพิ่มอีกนิดนึง เครื่องเคียงผักหน่อ ลกเนียง ผักชีลอม เดี๋ยวจะไปเก็บ ยอดหัวครก <laughs> เป็นใบใบของมะม่วงหิมพานต์นะคะ สตอเบานิดนึงนะคะ สตอเบาที่อร่อยที่สุดก็คือสตอบ้านเพื่อน <laughs> อู้ <laughs> แรงสูง ราดน้ำแกง <laughs> นี่มีก้ามปูด้วย ของดีเราชุบนะคะ นี่เมนูที่ดูง่ายๆนะคะ แต่ก็หลากหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ กับ แกงหม้อปูนะคะ ปิดท้ายคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ ซึ่งเป็น สิ่งที่ชอบมากๆนะคะ เด็กๆไปกินกันก่อนแล้วนะคะ ได้ไข่เจียวไปแล้วจานหนึ่งนะคะ โอเค ทุกคนกำลัง อร่อยกับแกงอยู่พอดี วิวต้องตามไปปิดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย